เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอ้โอ้โอ้
เราจะบุกเขาทุกวันแบบนี้เลยใช่ไหมจริงๆใช่ไหม อ่ะพี่แจ็คพี่
ได้น้อง
เขาไม่อายตัวเองบ้างเหรอไอ้เหี้ย
ใจเย็นแปะ
เอ้ยไม่เพื่อนเอาจริงๆโชค ไอ้เหี้ยเขาไม่อายตัวเองบ้างเหรอ
ใจเย็น
ยืนหน้าบ้านด้วยไม่ออกเลยดิ
เอารถด้วยนะ
ไอ้โจขอแม่นแม่นโจขอแม่นแม่น
ยิงไอ้สัตว์
โดนเม
โอ้มันดิ่งเขามาทำเหี้ยอะไรอยู่ตั้งเยอะกว่า
นี่ฉลามหนึ่งวันนะครับ
เอ้าตายแล้วเหรอ
กูแตก
พี่กูไม่เป็นไรเลย
กูแตก
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
กูแตก
รีบไปชุบรีบไปชุบ
แตกเลย
ชุบดีชุบดีชุบดี
สวยกะกะ
ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่กูเอาแกงมึงแตกได้แต่กูไม่อยากทำไงเข้าใจป่ะ กูไม่เก่งหรอกแต่เพื่อนกูเก่ง นี่เขาก็จะล็อกกูเอา
น้องเบาเบาเบาน้องเวท เอาเวทน้องเบาน้องตายแล้ว ตายแล้วเบาเบาพี่
ที่ชุบกูหมดละ
ผมชุบเจ๊
เฮ้ยเอ้ยไม่ชัวร์เรากูชุบเสร็จก็ได้
พี่เอ้ย
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิด
พี่แคนเซิลไปพี่แคนเซิลเวท
น่าติดพี่ทากะ
อ๋อแม่จ้า
โอ้ยเหี้ยนี่โดนมึงอีกแล้วมันโดนมึงอีกแล้ว
ปากดีใส่มึงนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่มันโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยนี่ปากดีใส่มึงนี่หว่าไอ้เหี้ยโง่สัตว์ยิงปืนไม่โดนเหี้ยแต่มึงก็โดนเพื่อนกูตีไอ้ควาย หัวคงหัวแข็งคู่เลยเหี้ยโง่
ไอ้สัตว์
เอาเวลาฝึกยิงปืนเอาเวลาฝึกยิงปืนไปฝึกเล่น
เมื่อกี้มันยังไม่กดหัวแข็งเลยมันกดไม่เป็นหรือเปล่าวะ
ฝึกอยู่นั่นแหละฝึกแต่ปืนไอ้ควายเอ้ยเหี้ยมึงได้ยิงไหมเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ควายเหี้ยตายเว้ยมึงไอ้เหี้ย
มึงอยู่กูยาวๆถ้าเล่นถ้านี่กูจะบอกให้นะถ้าเล่นอย่างเงี้ยมึงอยู่กูยาวๆเป็นเดือนอะ
บุกลึกคือ
หวยพี่กูมาปึ๊บแล้วเข้าบ้านเลยนะไอ้เหี้ย
มึงดูกูดิไอ้เหี้ยที่หัวกูมีแม่เหล็กหรือเปล่าวะไอ้สัตว์กูโดนหัวโนแล้วสองรอบแล้วมันเนี่ย ไอ้สัตว์
วิ่งใส่มันเงี้ยมันก็โดนดิเพื่อน
ไม่มันหันมาพอดีไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
สงสัยผมต้องขึ้นสวิตเซอร์แลนด์แล้วอ่ะผมว่าเล่นฉลามเก่งขนาดนี้
แจ้งบุกรุกครับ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 หมอ บ้านผมครับ แจ้งบุกรุกนะขออนุญาตเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นั่งฮอไปกับหมอได้ไหม
แจ็คสวัสดีครับพี่
ดีครับไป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 
แก้สวัสดีครับพี่
ดีครับ
วนมาหน่อยพี่วนมาหน่อย และมึงจะยืนแอคทำกูอะไรอ่ะ
โจ๊กมาโจ๊กมา
ไอ้เหี้ยไอ้
อันนี้เหิน
ไปได้คันนี้ก็ต้องไปได้เว้ยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเกินตัวหมดนะไม่เดี๋ยวกูคุมรถให้มึงดูเลยกูคุมรถ
เย้
เด็ด
เครื่องบิน
แล้วออกไงอ่ะ
นี่ดู
ออกไม่ได้เลยผมว่ามันยาว
ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันยาว
ออกมาได้อะไรออกมาได้อะไร
เออ คำนวณไว้หมดแล้วคำนวณไว้หมดแล้วไอ้เหี้ยใช่ปะ
ประหลัดฉีกขี้ใหญ่กูเอาไปแทงปากมึงอะ
รถแม่งโคตรเหมือนอะ
เออ รถยังหรูรถยังหรูแบบเหมือนประหลัดฉีกไอ้เหี้ย เคยโดนประหลัดฉีกแทงปากประหลัดมึงเคยปะ ดีว่ะไอ้เหี้ยแม่งลงมาเป๊ะเลยว่ะแม่งดีว่ะไอ้เหี้ย หางคิ้วของเธอ จบ
มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบอะไรแบบเนี้ย
นั่นไอ้เหี้ยมือปืน
มันชอบมาเอ๋อ
ใช่ไอ้เหี้ย
ตอนไอ้เหี้ยเมนมือปืนอ่ะ มันด่ามึงไงจำไม่ได้
เมนอยู่แล้วพี่มันไม่มีอาวุธอื่นแล้วมีแค่ปืน
ใจสั่นใจสั่น
มีน้องมีไม้ไงแต่เมื่อกี้โดน
ไม่ได้ผมไม่เคยเห็นมันเล่นเลย
เหี้ยมาโดนสองรอบเลยเหี้ยเนี่ย
เหี้ยอยู่แต่บนรถไอ้สัตว์ อยู่แต่บนรถ
กูรู้แล้วถ้ากลับทำไมตอนบ่ายกูโดนหัวแตก
ขนาดรถมันโดนจูนทิ้งมันยังไปนั่งกับคนอื่นอ่ะพี่เอ้ย
ตอนนี้กูใส่แว่นนี้มาเหี้ยมันไม่ไหวจริงมึงจอดเลย ดูบุหรี่รอเลย
เหี้ย ยืนเต้นรอแม่งแล้วเจแม่งเหม่อด้วยไง
รถใครอ่ะประเทศเอง
ไม่แน่เรียงไม่ได้เรียงไม่ได้เลยอ่ะ ตัวสี่มาละโชคขอยางไม่แม่นได้ปะ
เหี้ยมีตังไอ้สัตว์เปลืองชิบหาย เสียไปเป็นแสนอะ
แม่งหนี แม่งขับเดี๋ยวแม่งขับหนีกลับบ้านนี้
ซ่อมไม่ได้ไง
อะไรนะ เย้
ตั้งแต่มีแบบ
ไม่เห็นนะตอนเที่ยงตั้งแต่
ตอนบ่ายไม่เห็น
ตั้งแต่มีเฟอร์ตั้งแต่มี
ขับเฟอร์แล้วตอนเที่ยงไม่เห็นเลยนะบอกเลยอันนี้
ตอนบ่ายไปไหน
เก็บแรงไว้อุ้มตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย ตั้งแต่ขับเฟอร์แล้วเก็บแรงไว้อุ้มตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
บารมีลุงจัดเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
ซ้ำร้อยเลย
เดี๋ยวมึงรู้น้องเดี๋ยวมึงรู้ไม่ต้องไปด่ามันนะไม่ต้องด่ามันเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
จริงเพื่อนแต่ตั้งแต่แกขับเฟอร์ก็ไม่เห็นแกตอนบ่ายเลยใช่ปะล่ะแกเราอุ้มตอนคืนเดียวเลย
วันเดียวเอง
แกเราอุ้มตอนคืน
เวส
เยสไมเบสไมเบส
เฮ้ยบวกอะไรอ่ะ
พี่บวกอะไรพี่
จ้า มันได้ส่วนเลยอ่ะเมื่อกี้เสียเรื่อง
พี่วิ่งไปตีพี่วิ่งไปตีโอเคเห็นท่าตีละ เดี๋ยวจบเลย ไม่ต่างอะไรกับขวานเลย
เวทเดินผ่านมา
แต่มันแรงนี่พี่แต่มันแรงใช่ปะ เหมือนไม้ผู้บวกสี่ปะที่มันตีเหมือน
ว่ามันกลับบ้านแน่วะ
เย้ยเจ็บว่ะ
มันกลับบ้านแน่ตรงเนี้ย
มันกลับอยู่แล้วไอ้เหี้ย
จริงไอ้เหี้ยยืนชั้นสองอ่ะไอ้เหี้ย รอเหมือนรอตำรวจมาช่วยอ่ะเอาถุงยางชีพ
ต้องทุดงกลับพี่มันจะกลับ
เฮ้ยสอนรามใครอะว่าแต่สอนรามไหนอะ
สอนรามคือใครอ่ะ
โอ้ผมครับครับพี่
สอนรามคือใครอ่ะ
สวัสดีครับผมสอนราม
พระอะไร
มาต้อง
พี่เจไปดีพี่
ครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่มาไงมึง
ผมมารอดูสงครามครับใช่ครับผมแมตช์หยุดโลก
ไม่ดูหรอกครับได้
สงครามแล้วเหมือนผมเล่นกับตัวตลกอ่ะตอนเนี้ย
ว้ายทำไมอ่ะพี่แกเขาไม่ออกเลยครับ
เขาอยู่แต่บ้านนะเขาอยู่แต่บ้านนะไม่กลัวบ้านหาย
อ๋อครับอันนี้พี่มารอเขาเหรอครับเนี่ยเห็นศพเยอะเลยครับในโรงพยาบาล
เดี๋ยวเขากลับบ้านแล้วครับ
ครับพี่สู้ๆครับผมว่าเขาไม่เท่าไหร่เลยครับพี่
ครับน้องชายพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่เขาเท่าอกครับกูอยากเห็นมึงไปอยู่แก๊งมันนะถ้ามึงพูด
ไม่มีครับไม่มีครับพี่ไม่มีครับผมไม่รับหลังครับ
ถ้ามึงไปอยู่กองมึงหนักอ่ะกูพูดเลยกองมึงหนักอ่ะ
ครับผมพี่ผมไม่ผม
กูให้มึงพูดว่ามึงจะเข้าไหม
ครับไม่ครับ
ถ้ามึงไม่เข้ากูไม่เอาถ้ามึงจะเข้ามึงก็เข้าไปกูไม่ได้อะไรแต่ถ้ามึงโกหกกูว่ามึงไม่เข้าแล้วมึงเข้าเนี่ยมึงเอามึงหนัก
ครับไม่เอาครับไม่ทำแน่นอนครับ
กระหลักกลาง
ผมไม่รับหลังครับผม
ไป
ดีน้องดีมาก
ครับลิ้นผมไม่สองแฉกอยู่แล้ว
มึงสองแฉกอยู่แล้วไปหลังโรงพยาบาลไอ้โง่ไปไหนอ่ะ
โรงพยาบาลเหรอ
ตาย
ไหน
ยังไม่ออกปะ
ไอ้หมอกระหลัดกลางไว้เฮีย
มันอยู่ไหนสรุปมันไปกลางหรือว่ามันหลังโรงพยาบาล
กระหลัดกลางปะ
ไปแล้วไปกับหมอแล้วไปกับหมอแล้วใช่ไหม
ส่วนหนึ่งไปแล้วพี่
ไม่มีเลย
ไม่อยู่ในโรงพยาบาลว่าเช็คโรงพยาบาลดิ
หลังโรงพยาบาลป่ะพี่หลังโรงพยาบาลป่ะมีใครดูเลยนะตอนแรกอ่ะ
ไม่มีกูไปดูมาแล้ว
โรงพยาบาลไม่มี
ไอ้กล่อม
พี่จุกยืนอยู่กระดาษกลาง
ไปคุยกับหญิงอยู่ตลาดกลาง
มันในนี่เปล่ามันนอนในโรงพยาบาลเปล่า
โอ้โหพี่เขาอยู่ไหน
ขับรถเฮียอะไรมาวะไอ้เฮียทากะ
ที่บุซีไงพี่
ไปน้อง
เขาที่ไหนนะพี่
แค่กูคนละครึ่งนะน้องแค่นั้นแหละ